PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำกราบสวัสดีครับ ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มีสินค้ามาแกะกล่อง มาให้เพื่อนๆดู 1 ชิ้นฮะ อันนี้เป็นสินค้าตัวเก่าที่ผมใช้งานอยู่ฮะ มันเป็นเวอร์เนีย นะฮะ เวอร์เนียตัวเก่าตัวนี้ผมซื้อมาราคา 350 บาทนะฮะ ก็ใช้งานอยู่หลายปีแล้วฮะ แล้วก็ มันก็ปัจจุบันมันเริ่มมีปัญหาแล้วฮะ ครับเวลาที่ผมวัดเนี่ยค่าที่มันอ่านได้เนี่ยมันจะค่อนข้าง error ฮะ มันติดบ้างไม่ติดบ้าง ในบางจังหวะมันก็ดับอย่างเงี้ยฮะ แล้วมันทำให้ค่าที่อ่านได้เนี่ยมัน error ไป แล้วเวลาที่ผมจะมาดูตัวสเกลตัวเลขเนี่ย บางทีเนี่ยมันต้องการใช้สเกลที่ละเอียด นะฮะ มัน เป็น 0.013 0.014 เนี่ย มันก็มองด้วยสายตาไม่ได้แล้วฮะ แล้วก็ อายุมากแล้วก็สายตาไม่ค่อยดีด้วยฮะทำให้ไม่ค่อยคล่องตัวในการใช้งาน นะฮะ ก็เลย ถอย ตัวใหม่มาใช้ทดแทนตัวเก่าตัวนี้ นะฮะ ก็สั่งมาจาก ตัวนี้ผมไม่แน่ใจผมสั่งจาก Shopee หรือ Lazada นะฮะ เพิ่งได้รับของก็เลยมาแกะ ให้เพื่อนดูฮะเผื่อเพื่อนๆสนใจ เผื่อเพื่อนๆท่านใดกำลังหาดู เวอร์เนียจะใช้ราคาไม่แพงมาก ผมก็ไปดูมาจากยอดวิว แล้วก็ยอดคอมเมนต์ในแต่ละคลิปในแต่ละ ผู้ขาย ออนไลน์ฮะ ก็ดูว่าคอมเมนต์เป็นยังไง ก็ส่วนใหญ่ก็คอมเมนต์ออกมา เป็นบวก แล้วก็ราคามันไม่แรงมาก ตัวนี้ก็อยู่ประมาณตั้ง800 บาทนะฮะบางร้านขาย 750 ขึ้นอยู่กับร้านนะฮะ เดี๋ยวลองแกะดูฮะ เวอร์เนีย PA ตอนนี้ผมก็เลือกที่มันมีราคาสูงขึ้นมาหน่อยฮะเพราะว่าในยอด รีวิวสินค้า ใน YouTube เขาก็บอกว่า ให้เลือกตัวที่มันมีราคาสูงขึ้นมาหน่อยนะฮะแล้วก็ไอตัวเลขหรือว่าค่าที่มันอ่านได้นะมันจะเสถียรกว่า โอเคครับเดี๋ยวลองดูฮะ มันจะเป็นยังไงด้านใน เป็นยี่ห้อ INSIZE นะฮะ Digital Caliper นะฮะ0ถึง150ทับ0ถึง6นิ้ว ตัวนี้ ดูด้านในกัน INSIZE ก็มาในกล่อง ก็ถือว่าทำแพ็กเกจจิ้งออกมา ใช้ได้เลยนะฮะ กล่องดูแข็งแรงเลยฮะนี่ฮะ ด้านในมีอะไรบ้าง อ๋อมีบูโฟมมาให้อย่างดีฮะ มีแบตเตอรี่มาให้ด้วยฮะเนี่ย มีคู่มือ บอกวิธีการใส่แบตเตอรี่ หันด้านบวกขึ้นด้านบน นะฮะแล้วก็สไลด์แผ่นเปิดออกด้านข้าง แล้วตัวนี้อะไรเอ่ย ปึ๊บปึ๊บ เขาบอกว่า move to turn power นั่นแสดงว่า พอเราขยับเนี่ยมันจะต้องน่าจะเปิดเองฮะ ไม่ต้องมีปุ่มเปิดปิดนะฮะเนี่ย move to turn on power ว่างั้นฮะ ถ้าแปลไม่ผิดนะฮะ ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ ตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องของใบรับประกันฮะเนี่ยสแกนบาร์โค้ดตัวนี้ น่าจะมีการรับประกันมี service นะฮะมีเลขที่ โค้ดสินค้า มันก็ถือว่าทำ ใช้ได้นะฮะดูมีมาตรฐานแบรนด์นี้ผมดูศึกษาดูก็ ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ใช้ได้ฮะ นะฮะ เดี๋ยวลองใส่แบตเตอรี่ดูฮะ แกะมาดู ใส่ถุงซีลมาอย่างดีฮะ มีซองกันชื้นมาให้ด้วยฮะ ก็แสดงว่าถือว่าใส่ใจรายละเอียดนะฮะ นี่ฮะ มีซองกันชื้นมาให้ด้วยด้านใน ตัวนี้อะไรเอ่ยเล็กๆมันต้องดูคู่มือฮะ น่าจะเป็นตัวจับอะไรสักอย่าง อ๋อมี เสียบข้อมูลอะไรได้นะฮะเนี่ย มีเป็นเหมือน ผมไม่แน่ใจนะฮะเนี่ยเดี๋ยวต้องดูคู่มือฮะ เป็นเหมือนที่ชาร์จแบตนะฮะตรงนี้ แต่ในนี้ที่ชาร์จอะไรไม่มีนะฮะ อาจจะเป็นการลิงก์ข้อมูลอะไรสักอย่างฮะเนี่ย เดี๋ยวลองใส่แบตดูฮะ ก็เขาบอกว่าสไลด์นะฮะ แล้วก็คว่ำแบตเตอรี่ลงด้านล่าง แกะเลยครับ Inside Inside ปึ๊บ นะฮะ00ลองเลื่อนดูนะฮะ เราลองเลื่อนดู ปึ๊บ set zero ก่อนฮะ เซตเป็น zero ได้ แล้วก็ ลองเลื่อนดูนะฮะ ผมจะลองเลื่อนเร็วๆนะฮะ ปื๊ดปื๊ดปื๊ดแล้วก็เดี๋ยวลองเลื่อนกลับดู ว่ามันจะยังได้ค่าศูนย์อยู่ไหม ถือว่าใช้ได้ฮะ เพราะตัวเก่าของผมนี่ถ้าเลื่อนออกมานี่เร็วๆนี่ เลื่อนกลับเนี่ยไม่ได้ศูนย์นะฮะมันจะเป็น 0.1 0.2 แต่ตัวนี้ถือว่าใช้ได้ฮะ นะฮะ พอเราเลื่อนออกมาแล้วมัน นิ่งดีฮะ เลื่อนกลับ ก็มาอยู่ที่ศูนย์ได้เหมือนเดิม ตันเลทก็ยังดีฮะ มี code number แบตเตอรี่ที่ใช้เป็น CR 2032 3 โวลต์ฮะ นะฮะมีระบุอยู่ด้านหลัง ลองวัดความหนาของ ใบมีดตัวนี้ดูนะฮะ ปึ๊บ 0.54 ฮะ 0.54 0.55 ฮะกลับไปเป็นศูนย์ โดยรวมใช้ได้ฮะ ดูแล้วแข็งแรง นะฮะ กด1ครั้งปิดกด1ครั้งเปิดตัวนี้ set zero ตัวด้านบนเลือกเป็นนิ้วหรือเป็นมิล นะฮะตรงนี้หน่วยเป็นนิ้ว ตรงนี้หน่วยเป็นมิลฮะ นะตรงนี้เป็นมิล ก็มากดตรงนี้ข้างบนก็มีคลาย ความหนืด ตั้งความหนืดฮะจะเอาหนืดมากหนืดน้อย นี่ฮะ โอเคโดยรวมพอใจฮะ เดี๋ยวจะลองดูฮะว่าใช้กันยาวๆแล้วมันจะ work ไหม ใช้ไปนานๆแต่เบื้องต้นนี่ผม ถ้า5ดาวผมก็ให้5ดาวฮะ พอใจฮะสินค้า ดูแข็งแรงดี ตัวนี้น่าจะเป็นตัวสำรองตัวนี้ฮะขาตัวนี้ คิดว่านะฮะเนี่ยตำแหน่งเนี้ย เขาให้มาไว้สำรอง ในกรณีที่ขานี้หัก นะขาเลื่อนเนี่ย นะฮะมันมีลักษณะคล้ายๆกัน หรือว่าต้องการใส่ตัวนี้เข้าไปแทนโดยที่ ไม่ต้องใช้ตัวขาเลื่อนนะฮะจะเป็นการรูดเข้ารูดออกธรรมดา โดยไม่ต้องใช้ตัวนี้เลื่อนตัวนี้มันเป็นแบบไม่ต้องเลื่อนนะฮะเนี่ย นะตัวนี้ อะไรชิ้นนี้ แต่ผมชอบแบบเลื่อนมากกว่าฮะ สะดวกใช้งานดี นี่ฮะ โอเคต่อไปก็ จะง่ายแล้วฮะ ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องสายตาแล้วฮะ ก็ดูจากนี้ได้เลย ฮะ 0.2 มิล นะฮะ กระดาษ ความหนา 0.2 มิลถ้า1ชั้น หนา 0.06 มิล ตรงนี้3ชั้นนั่นแหละ 0.19 6 38 19ถือว่าแม่นยำนะฮะ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์นะฮะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหา ตัว Vernier Caliper เผื่อตัวนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งตัวนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้ฮะ 700-800 นะฮะราคานี้ กับสินค้าแบรนด์นี้ผมโอเคฮะยอมรับ ว่าน่าใช้ฮะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบขอบคุณครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ